หลายๆคนนะคะก็มีความปรารถนาอยากจะปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อบรรลุธรรมนะคะแต่ในความเป็นจริงเนี่ย ไม่ค่อยมีเวลาไปปฏิบัติที่วัดนะคะปฏิบัติที่ บ้านหรือว่าในชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยได้ดีนะคะทีนี้เนี่ยมันจะต้องวางใจกับเรื่องของการปฏิบัติกับเรื่องของความปรารถนาที่อยากบรรลุธรรมอย่างไรคะ
การปฏิบัติเนี่ยจริงๆเราใช้ กายของเราเป็นตัวที่ ปฏิบัตินะคะ เพราะฉะนั้นกายกับใจนะคะ เป็นสิ่งที่ เราใช้ปฏิบัติไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะบ้านหรือจะวัดก็พา กายนี้กับใจนี้ไปทำ เพราะฉะนั้นวางใจใหม่นะคะ วางใจว่า สิ่งที่สัปปายะมันคือภายใน ภายในก็คือการวางใจให้ถูก การวางใจให้ถูกในการปฏิบัติธรรมก็คือเราจะต้องมีสติระลึกได้ว่า กายเว นี้ไม่ใช่ของเรา เวทนานี้ไม่ใช่ของเรานะคะ สัญญานี้ไม่ใช่ของเราต่างๆนะคะ ถ้าสมมติว่ามันยังเป็นความจำอยู่ ก็ทำความรู้สึกตัวกับความจำนั้นที่เราได้เรียนรู้มาว่า เอ่อ สิ่งที่เป็นความจำความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลาย ที่เราคิดว่ามันเป็นเงื่อนไขว่า เอ่อ จะต้องทำที่นั่น ทำที่นี่ ทำที่นี่เราไม่ได้ ทำที่นั่นได้ดีกว่า เอาออก แล้วก็วางใจใหม่ ระลึกให้ได้ ในการมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอด แล้วก็ทำให้มันสัปปายะภายในก็คือให้มันเกิดความสงบภายใน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดถึงเรื่องเก่าที่ผ่านมา ไม่คิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และไม่คิดถึงการอยากบรรลุธรรมนะคะ การอยากบรรลุธรรมเป็นตัวอุปสรรคเหมือนกัน เพราะว่ามันจะทำให้จิตใจทะเยอทะยานอยาก จะทำให้จิตใจที่มันดิ้นรนไม่หยุด เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นการสร้างเหตุ แล้วสะสมไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ วันไหนก็วันนั้น วันไหนพร้อม ทุกอย่างมันบรรลุสมดุลเข้าหากันเนี่ยมันจะถึงเป้าหมายในวันหนึ่ง มันอาจจะตอนที่หลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกก็ได้ว่าวันที่หมดลมหายใจเราวางได้ ที่เราสะสมมาเรื่อยๆ สะสมการวางใจ สะสมสิ่งที่เป็นศีลสมาธิปัญญานะคะ มัน มันไปบรรลุตอนหมดลมหายใจก็ได้เพราะเราวางได้ แล้วก็สิ่งที่สะสมมาคือเหตุปัจจัยในการสร้างคุณความดีในการมีสมาธิในมี มีปัญญานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องวางสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ เหมือนหยอดกระปุก ทำใจเหมือนหยอดกระปุก ทำความดีเหมือนหยอดกระปุก ปฏิบัติเหมือนหยอดกระปุกไปเรื่อยๆ แล้วก็วันนั้นมัน วันนั้นมาเมื่อไหร่มันก็จะถึงเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ความอยากทั้งหลายเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ขวางกั้นการบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นแม้แต่อยากจะบรรลุมันก็เป็นอุปสรรค เพราะว่าจิตใจเรามันดิ้น มันจะดิ้นรน ความดิ้นรนมันก็จะไม่สงบนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาวางใจค่อยๆช้าๆ ไม่รีบนะคะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันนะคะ
สาธุธรรมมากๆเลยนะคะ